กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมาทำอาหารนะครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เมนูที่ผมจะมาทำวันนี้ก็จะเป็นคั่วแคเขียดนะครับ ก็ตะคืนไปส่องเขียดกับทีมงานขี้เราเบาบ้านมานะครับขี้เราวัยรุ่นเบาบ้านมาก็ได้เขียดมากิโลกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาทำคั่วแคนะครับคั่วแคก็ส่วนผสมของผมก็จะมีผมซอยใส่ในครกนี่เรียบร้อยแล้วครับ มีพริกแดงพริกพริกแดงพริกแห้งนะครับ พริกแห้งมีหอมหอมกระเทียมหอมขาวหอมแดงเนาะบ้านผมหอมหอมขาวหอมแดงกระเทียม มีตะไคร่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือมีเครื่องเทศนะครับ ครับตั้งภาคเหนือบ้านผมเขาจะใส่เครื่องเทศกันเนาะครับเนาะเพราะมีกลิ่นหอม ใส่ลงไปเลยแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ โขลกให้ละเอียดครับ เนี่ยครับพอโขลก ใกล้ละเอียดนะครับนะครับใกล้ละเอียดนะครับเขาก็จะเติมกะปิลงไปครับเป็นกะปิแกงนะครับบ้านเรานะครับนะครับ ถุงสิบบาทครับ กะปิแกง กะปิเป็นปี๊บนะครับ ใส่ประมาณนะครับหมอนิ้วโป้งหนึ่งครับ แล้วก็ตำเข้าไปจนละเอียดเลยครับ ผมจะมาใส่เกลือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปคั่วแคแล้วก็ มันจะมีพวกรสดีพวก ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยครับเดี๋ยวมันจะมีความเค็มนะครับ กะปิกับตึงเค็มแล้วครับ ครับเดี๋ยวตำรอทีมงานครับเดี๋ยวทีมงานเป็นกำลังเก็บผักเก็บอย่างมาก่อน ทีมงานที่เราเหมือนเดิมครับที่เราเบาบ้านครับ เนี่ยครับพอโขลก ใกล้ละเอียดนะครับนะครับใกล้ละเอียดนะครับเขาก็จะเติมกะปิลงไปครับเป็นกะปิแกงนะครับบ้านเรานะครับนะครับ ถุงสิบบาทครับ กะปิแกง กะปิเป็นปี๊บนะครับ ใส่ประมาณนะครับหมอนิ้วโป้งหนึ่งครับ แล้วก็ตำเข้าไปจนละเอียดเลยครับ ผมจะมาใส่เกลือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปคั่วแคแล้วก็ มันจะมีพวกรสดีพวก ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยครับเดี๋ยวมันจะมีความเค็มนะครับ กะปิกับตึงเค็มแล้วครับ ครับเดี๋ยวตำรอทีมงานครับเดี๋ยวทีมงานเป็นกำลังเก็บผักเก็บอย่างมาก่อน ทีมงานที่เราเหมือนเดิมครับที่เราเบาบ้านครับ
มีแต่ ติโป้
อันนี้นะครับของไฟแช็กของบักตีโตนะครับแพ็คกูนะครับโทโบครับ กำปัดก็จะ นี่ ไฟแช็กครับจี้ครับ
ขนกิ้วหายกันเตอะ
น้ำมัน
ฮะ
น้ำมัน
เฮ้ย เอาน้ำมันนี่
มันมีน้ำมันหมูไหมมาเลย นี่นะครับเขียดของเขานะครับ เขียดของเขาก็จะลาบ ลาบแล้วเอา อ่า เสียนตั้มบอกว่าเอาขาไว้ คือเขาตัวแต่ขากบน้อยเดียวก็จะเอาไว้อยู่นะครับ ก็จะมีกบเออมีเขียด <laughs> กบวะมีเขียดนะครับมีเขียดลาบนะครับซับซับนะครับมีใบกะเพราเนาะมีใบสน ใบสนซอยใบกะเพราซอยนะครับแล้วมีใบบักกูด ผักชีเครื่องปรุงก็จะมีนะครับมันหอยครับ รีโดสรสดีครับ ครับรสดีนะครับอ่า ซีอิ๊วขาวนะครับพริกเผาต่ำไปละ อ่าน้ำมันหมูลงครับ น้ำมันหมูนะครับอร่อยมาก เอาโกนใส่เอา มันหมูลงครับ มันหมูลงพอประมาณ จากนั้นก็พริกที่เขาตำไว้นะครับ เขียบน้อยเดียวพริกน้อยเดียวพอครับพริกประมาณนี้นะครับ คั่วพริกให้หอมนะครับคั่วพริกให้หอมแล้วก็เขาก็จะใส่ เขียดลงไปเลย เออโต บักตีโต ใครได้อันนะ ก็ปลาอย่างก็ปลาแข้ง
ที่ไหน
นะครับอย่าลืมปลาแข้งนะครับใส่ปลาแข้งเนี่ยอู้อร่อยครับ ลองไปเด้อ ทีหลังนะ เติมพริกหน่อยครับ เพื่อความเข้มข้น ว่าจนเขียดแห้มเลยครับ เดี๋ยวเขาก็ใส่ผักทีหลังครับ รสดีเด้อพี่น้องเด้อ ใครให้ล้ำนักก็ใส่นักให้ล้ำน้อยใส่น้อยแต่ระวังเค็มครับตะเกียบใส่เกียร์ ซีอิ๊วขาวนะครับระวังเค็มเด้อต้องใส่นัก นี่อ่าน้ำมันหอยครับอ๋อน้ำมันหอยโล่ ตายละเค็มแน่งั้นนี่นะ น้ำมันหอยโล่ มันหอยโล่ยุ่งไงแล้ว ผงกะหรี่เล็กน้อยครับ เติมผักลงไปแล้วครับ
โอ้
นะครับผักที่เขาเตรียมไว้เนาะ ใส่ไปคั่วแล้วครับ นะครับเคียดก่อมนักครับเน้นผักครับ มันที่ขั้น หัวแล้วครับโตที่กลับมารับไฟอ้ายอยู่ฮะเนาะ ไฟหานี่เบย มันได้เกี่ยวอะ
เนี่ย
มาละไฟมาละประตูตำสายไฟดีนี่ก็ คั่วต่อไปจนแห้งครับ ตั้มเนี่ยสัวอึ้ง
ไหนมีได้เนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขามีแก๊สส่วนตัวแล้วนะ
ส่วนตัวแต่
เอาใส่รถซาเล้งไปตลอด
อ๋อ
คำไหนชอบกินท่าน
อีกา
ครับแก๊สเตาแก๊สไปก่อนครับแก๊สส่วนตัวครับ ซุปเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูคั่วเขียบของขี้เหล้าเบาบ้านอย่างผมเขานะครับ โอเคครับพี่น้อง
ได้
รับมือเลย
ได้เออ
ครับก็เซตเป็นการเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูคั่วเขียดของเฮาวันนี้นะครับก็ ตอนผมไปเสาะเขียดก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายให้ดูว่าไปเสาะเขียดอย่างไร นะครับก็เมนูวันนี้นะครับขอเสนอนะครับคั่วเขียดครับ เนี่ยครับเมนูคั่วเขียดนะครับพี่น้อง พักหนักเลยเขียดไปหน่อยครับ ครับสำหรับอ่าที่ขาดไปไปได้นะครับที่กับข้าวตอนเย็นกับหมูเฮาขี้เหล้าเบาบ้านนะครับนี่ครับ สักน้อยครับตอนเย็นนะครับ โหไม่นี่นี่คิง
มากินควายแค่เขียนเนี่ยก้า
ข้อแค่ครับ
โอ
อาหารห้ลายกลุ่มมาได้ตักติ้งนั่งติ้งน้องอาหารเขียดเนี่ยมาประลบแล้วมันแรงนะ
โอ้ไปได้ยังนะโอ้สวรถหกล้อมาเลยนะวันนี้นะ
ครับ
โอ้ ฟังเอาหกล้อจอดบ้านแล้วฟังลงมากินควายแค่เขียดเนี่ย
อย่างน้อยครับ นะครับ มีมีระเบิด มีระเบิดนอมระเบิดนอมแหกสแกนครับกินกับคั่วแคเหมาะครับแตกดังตับ อืม สุดยอดครับสุดยอด ฝากกดติดตามนะครับกับช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับก็ ยกช่องมาเหลือช่องเดียวพอละพอเลยพอดีบะมีเวลาทำคลิปนะครับก่อน นานๆจะป้านทีนะครับฝากรีบซี กดติดตามแล้ว คนที่กดอยู่เรื่อยๆก็ คอยเลยก็ขอบคุณจัดนักครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับเมนูคั่วเขียดนะครับคั่วแขเขียดก็ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไปซอกแมงซอกสปะ วัยรุ่นนี่ไหมโอ้ขี่รถนี่บึ้งบังบึ้งบังหน้าบ้านเหรอ
พ่อวิศวกรค่ะ
คลิปหน้าอาจจะไปซอกแมงจอนไปใส่เบ็ดไปอย่างครับตามวิธีอ่าที่เราเบาบ้านอย่างเขานะครับสำหรับที่นี้กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
แทแลมแทแลมแทมแทม